ผมปลูกประมาณ40นะครับ
40-50 ไร่
ครับ แต่ของผมจะเป็นเนื้อเยื่อซะส่วนใหญ่
มี ปลูกเนื้อเยื่อด้วย
ใช่ครับ <laughs> จะเป็นต้นแม่เนื้อเยื่อแล้วก็ขยายลูกออกมาเรื่อยๆครับ แบ่งสายพันธุ์นี่ผมจะแบ่งเฉพาะตอนที่จะ ครับสวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่กับสวนโสพลธรรมวินิตครับ
ครับ
จะพามาชม กล้วยหอม ที่เรียกกันติดปากก็คือ จะเรียกตามพื้นที่ หอมทองท่ายาง หอมทองปทุมนะครับ แต่แค่ว่าพอมาปลูกท่ายาง ก็จะเรียกท่ายาง ไปปลูกปทุมก็จะเรียกปทุม ที่จะเรียกกันไปครับ แต่มันเป็นสายพันธุ์เดียวกันครับ แต่จริงๆก็เป็นกอมิเชล ผมจะเป็นเนื้อเยื่อซะส่วนใหญ่
ปลูกเนื้อเยื่อด้วย
ใช่ครับ <laughs> จะเป็นต้นแม่เนื้อเยื่อแล้วก็ขยายลูก ออกมาเรื่อยๆครับ
ยังไงเป็นมายังไงครับ
หอมทองนี่ ผมนี่มันรุ่นลูกแล้วครับ รุ่นบุกเบิกนี่ก็คือพ่อกับแม่ ก็ปลูกมา40 ปีได้แล้วครับ
40 ปี
ใช่
ทำอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ ก็ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดนะครับ
โอ้โหงั้นก็แสดงว่าประสบการณ์ สุดยอดเหมือนกันนะครับ
ก็ พองูปลาปลา
แต่เราปลูกระบบไหนครับในตรงนี้ครับ
<laughs> สปริงเกอร์ครับ บ้านผมจะปลูกสปริงเกอร์อย่างเดียวครับ
บางพื้นที่บางส่วนเขาก็จะมีเป็นแบบน้ำหยดหรือเป็นแบบ
น้ำหยด น้ำร่อง
ครับ
มันก็แล้วแต่ความสะดวก ใช่
อ๋อ
แล้วแต่เราชอบนะพี่มัน กล้วยหอมได้เหมือนกันหมด
ครับ
ผมใช้ทั้งบาดาล แล้วก็ จะมีคลองส่งน้ำแม่น้ำเพชรนะครับ เขาจะสูบขึ้นมา
อ๋อ
เราทำบอไว้แล้วก็ดูดแม่น้ำเพชร
อ๋อ
สูบนะครับ ใช่
พื้นที่
แม่น้ำเพชรจะมาทีละ3 วัน ใช่ครับ
ก็เราจะได้น้ำตรงนั้นด้วย
ใช่
ได้น้ำจากทางหน่วยงานกรมชลประทานเขามาแบ่งให้เกษตรกร
ใช่ใช่ครับ ใช่ แล้วก็ถ้าวันไหนแม่น้ำเพชรไม่มา เราก็ใช้บาดาล
ใช้ได้เหมือนกันเหรอครับ
ใช้ได้ครับ ไม่มีปัญหา
คือสูบขึ้นมาจากบาดาลแล้วก็มาลดได้เลย
ลดได้เลยครับ พื้นที่แถวนี้ไม่มีปัญหาครับ
แปลงนี้กี่ไร่ครับ
แปลงนี้3 ไร่
3 ไร่ตรงนี้แปลงเป็น หน่อหรือเป็นเนื้อเยื่อครับ
ลูกหน่อเนื้อเยื่อ
ลูกหน่อเนื้อเยื่อ
ใช่
ทั้งหมดกี่ต้นครับตรงนี้ครับ3 ไร่ตรงนี้
3 ไร่ผมปลูกไร่ละ428 1,276 1,280ประมาณเนี้ยพี่
ปลูกพร้อมกันทีเดียวเลยไหมฮะ
ไม่ครับ ถ้าให้ดี ก็คือเราจะเน้นเทศกาล
อ๋อ
ใช่ครับ ปลูกเทศกาลจะดีที่สุด เพราะว่าราคามันจะแพงกว่าปลูกธรรมดา จะมีตรุษจีนกับศาสตร์จีน
อืม
ใช่สองเทศกาล แต่ถ้าแพงกว่าก็คือศาสตร์จีนจะแพงกว่าตรุษจีน สองเทศกาลนี้เท่านั้น ปลูกให้เป็นเปิดแรกไปก่อน เพราะมันจะได้ทุนคืน ให้ดีก็ ให้เริ่มเก็บได้ก่อน1 เดือน มันจะไปหมด
อ๋อ
พอดีเทศกาลใช่
พอดีสิ้นเทศกาลพอดีเลย
ใช่พอหลังเทศกาลปุ๊บราคาก็จะ ลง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 มาเรื่อย
เริ่มต้นปลูกตอนไหนถึงจะให้ได้เก็บผลผลิตมาถึงเทศกาล
ครับ ของส่วนผมเนี่ย ผมมันนับ9 เดือนถอยหลังเลย
9 เดือนถอยหลัง
9 เดือนถอยหลังผมจะเริ่มปลูกเลยครับ
คือ9 เดือนนี้ได้เก็บผลผลิตแน่ๆล่ะเทศกาลแน่ๆ
ใช่ แน่นอน 100% นะครับสำหรับส่วนผมนะ
ครับผม
ผมนับถอยหลัง9 เดือนเพราะว่า8 เดือนนะก็มีเริ่มตัดแล้ว คือต้นนี้ตัดต้นนี้ไว้
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ผมเคยไว้สูงสุด6 รุ่น
6 รุ่น
6 รุ่นก็คือ6 เครือภายในกอเนี่ยนะ
6 5 ปีหรือ 6 ปีได้
ประมาณ 5ปี 5 ปีได้
โอ้โห
ใช่ เพราะว่าผมจะไม่ขุดหนออย่างที่ผมบอกพี่อ่ะ
ครับผม
ผมไม่ขุดหนออยู่ที่ต้นจะออกมากี่หวีผมไว้หมดเลยครับ ยกเว้นพวกตีนเต่าก็จะตัดทิ้ง
อ๋อ
ใช่อย่างนี้ผมก็ไว้หมดเลยจะออกมากี่หวีก็ไว้หมด5 6 7 8 8 9มีครับใจเหมือนเดิมครับ
โอ้โห
ดินนะผมความคิดผมนะ
ครับ
ดินนะเป็นหลักสำหรับกล้วยเลย ทางบ้านผมเนี่ยดินดีถ้าไถเนี่ยจะสุยมากเลยพี่ ใช่ทำไว้6 เดือนเนี่ยยังนิ่มๆอยู่เลยนะ เหยียบอะยังนิ่มๆอยู่เลยครับ
อืม
ใช่
ว่าดินไม่แข็ง
ไม่แข็ง
ยิ่งได้น้ำยิ่งดีเลย
ใช่
ซับน้ำดีด้วยอุ้มน้ำดีด้วยนะครับเนี่ย
ครับ ครับ
วิธีการปลูกการเตรียมแปลง ยังไงครับ
เตรียมแปลงก็ไถก่อนเลยพี่ถ้ามีเวลาก็ไถตากแดด ขุดหนอมาแล้วก็ ชุบ ยาฆ่าแมลงแล้วก็ปลูกได้เลยครับ บ้านผมจะปลูกอยู่2ระยะ ก็คือ2คูณ2 2 เมตรคูณ2 เมตร
ครับ
กับ2 เมตรคูณ 1.75 ใช่2ระยะเนี่ยผมคิดว่า จะ work ที่สุดแล้ว
เพราะว่า
เพราะว่า ไม่แคบเกินไป ไม่กว้างเกินไป กล้วยถ้าแคบเกินเนี่ย เหมือนเขาจะ ชูขึ้นหาแสงอะพี่
อ๋อ
มันจะสูง มันจะแข่งกันสูงเลย พอถ้าเราปลูกแคบนะครับเพราะใบเนี่ยมันจะออกแล้วมันจะ พุ่งขึ้นไป แต่ถ้าปลูกกว้างเกิน
อืม
ผมความคิดผมนะ ผมคิดว่าไม่ดีเพราะว่า พอลมมันมาเนี่ยลมข้างบนพัดตึ้มตึ้มตึ้มเนี่ย ใบเนี่ยมันจะช่วยสะกัน ถ้าเราปลูกระยะที่พอดีใบมันสะกัน ช่วยกันเป็นแผลไปเงี้ยพี่แต่ถ้าปลูกระยะห่างๆเงี้ย
อ๋อ
มันก็ตึ้มก็จะโดนต้นเดียวเลย พอปลูกเสร็จ
คุณลึกไหม
ก็ขุดประมาณนี้ก็ได้ครับเนี่ย
อ๋อ
ศอกฟุตหนึ่ง ขุดมันฟุตหนึ่ง
ครับผม
แล้วก็ ปลูกพอปลูกเสร็จผมจะปาดเลย ถ้าลงวันนี้นะผมก็ปาดเลยเย็นอัดน้ำเลย อย่างที่ผมบอกอะ พอผมทำเทศกาลนะ ผมนับถอยหลัง9 เดือน
ครับผม
ผมก็จะปาดเลย
อ๋อ
เริ่มนับหนึ่งเลย
อ๋อ
พอปาดเสร็จ สัก10 วันเนี่ย
ครับ
ผมจะใส่ยูเรีย จับมือน้อยๆนะพี่ใส่10 วัน10 วัน10 วัน1 เดือนผมจะใส่3 ครั้ง
ระยะเริ่มต้นใช่ไหมครับ
ใช่
1 เดือน3 ครั้งก็แสดงว่าระยะห่างก็อยู่ประมาณ10 วันสิประมาณ
10 วัน ในเดือนแรกนะพี่
เน้นยูเรียอย่างเดียวเลย
ใช่จับน้อยๆนะครับ ใช่แล้วก็ พอหลังจาก1 เดือน ผมจะใส่เป็นปุ๋ยสูตร 26 6 6 นะครับแล้วก็ระยะ
อืม
ตั้งแต่ เริ่มเดือนที่2ขึ้นมาเนี่ย ผมจะใส่26 6เนี่ยทุก20 ถึง 25 วัน เอาที่เราสะดวก แต่อย่าให้เกินนี้
ใส่เยอะไหมครับ
ใส่ไม่เยอะครับก็ กำ แค่นี้ครับ
แค่กำมือให้ห่าง
กำใช่
อืม
กำแล้วก็โรยให้รอบ ผมก็จะใส่ยาว ยาวเลย ยาวจนออกปี
แล้วการให้น้ำล่ะครับ
ให้น้ำก็วันเว้นวัน
ให้นานไหมครับต่อวัน
ผมให้ครึ่งชั่วโมง วันเว้นวันก็วันละครั้งพอตั้งแต่เดือน2เนี่ยผมใส่26 6ใช่ไหมครับ
อ่าครับผม
ใส่ยาวเลยพอผมเห็นแทงปีมาเนี่ยผมจะเปลี่ยนสูตรแหละ เป็น772แล้วก็ผมจะใช้772เนี่ย ยาวจนตัดเลยใช่ผมจะใช้แค่2สูตรถ้าไม่รวมยูเรียนะ
ครับ
ครับใช้2สูตรแล้วก็ส่วนเรื่องใบ ก็จะฉีด พวกยาลายาอะไรปกติครับไม่มีอะไรกล้วยอ่ะ จะเป็นพวกเชื้อราอย่างเดียว จะมีพวกหนอนเชื้อรา ถ้าเป็นเราก็ฉีดเชื้อรา เป็นหนอนเราก็ฉีดยาฆ่าแมลงหนอนเนี่ย จะลง เขาจะชอบตอนกล้วยเล็กๆเราดูว่าถ้ามีถึงเราถึงจะฉีด ถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้องฉีด
อืม อื
ใช่
มครับ
ถ้าเชื้อราเนี่ย ถ้าให้ผมแนะนำก็ ฉีดตลอดดีกว่า ใช่เพราะว่า พอใบไม่ดีอ่ะ ถ้าใบเริ่มไม่ดีแล้วนะครับพี่มันจะส่งผลเสียต่อ การออกเครือ ออกเครือมาแล้ว เครือไม่ใหญ่ เครือไม่ใหญ่ ยังไม่ทันโตเลยกล้วยสุกแหละ
อ๋อ
ใช่ใบนี่สำคัญมาก ถ้าให้ดีก็รักษาใบให้เขียวอยู่ตลอด อย่างถ้าหน้าแล้งอ่ะ
อ๋อ
ก็จะ20 วัน 25 วันฉีดได้เพราะโรคเขาจะน้อย แต่ถ้าอย่างหน้าฝนเนี้ยหน้าฝนหน้าหนาวเนี้ย
อ่าครับผม
เราก็ต้องฉีดทีหน่อย สัก10 วัน10 กว่าวันเราต้องฉีดแหละ ใช่เราฉีดกันไว้เลยครับ
อ๋อ อืมฉีดก็คือเราฉีดจากข้างบนหรือจากข้างล่าง
ผมใช้โดรนอย่างเดียวผมไม่ใช้คนฉีดข้างล่าง
ออกเครือปุ๊บ
ครับ
ถ้าเราไม่ได้ห่อตรงเนี้ยมันมีผลกระทบมีผลเสียอะไรไหมครับ
ก็จะมีโรค ลง จะมีโรคลงมาที่หวี เราก็จะใช้เป็นการฉีดยาแทนแต่การฉีดยาเนี่ยเราจะเลิกฉีด ก่อนตัดเนี่ย1 เดือนเราจะไม่ฉีดแล้ว
อ๋อคุณออมครับกล้วยของคุณออมเนี่ย ผมดูแล้วทำไมลูกสวยสวย แล้วก็เขียว ใบเขียว ต้นสมบูรณ์ทำยังไงถึงจะได้ผลลูกโตใหญ่ขนาดนี้ครับ
หนึ่งเลยผมต้องยกเรื่องดิน การดูแลเนี่ยผมคิดว่าก็สำคัญ
ครับ
แต่สำคัญสู้ดินไม่ได้ ดินในความคิดผมสำคัญที่สุด ดินถ้าไม่ดีพี่อัดปุ๋ยเท่าไหร่ถ้าไม่กินก็จบ แต่ถ้าดินดี เนี่ยผมยอมรับว่าดินน่ะแปลงเนี่ยดินดี การดูแลเราดี ผลก็จะได้ตามที่เราต้องการนะครับ แค่2เรื่องแค่นั้นเรื่องดินกับการใส่ใจ
แค่นี้เอง
แค่นี้เองครับใช่เราก็ใส่ปุ๋ยตามสเต็ปเราอย่างที่ผมบอกว่าดินดีมีใช้ไปกว่าครึ่งแน่นอน สำหรับพี่ทุกท่านที่ทำกล้วยหอมอ่ะ ถ้า <coughs> พูดกันตรงก็คือเรื่องดินสำคัญที่สุด
การปลูกกล้วยนะครับตามประสบการณ์ของคุณออม อุปสรรคอะไรที่ทำให้ มีผลกระทบมากที่สุดต่อผลผลิตของคุณออม
ก็ภัยพิบัติตามธรรมชาตินะครับสิ่งที่เราห้ามไม่ได้
อย่างเช่น
ล
อ้าว
มนี่ปัจจัยแรก ทำยังไงก็เอาไม่อยู่แต่ถ้าลมโกโกกเนี้ยก็ยังพอเอาอยู่
ครับ
แต่ถ้า ลมแรงเลยก็ ไปเหมือนกันหมด แบบพายุเข้าหรืออะไรเงี้ยครับก็หักกล้วยหอมเขาจะหักง่าย ถ้าเป็นพายุมานะไม้ค้ำ ก็ช่วยในระดับหนึ่งพี่ แต่ถ้าลมแบบมาพัดตึ้มตึ้มตึ้มมาเนี่ย
เอาอยู่ไหมครับ
ไม่อยู่ครับเสร็จหมดปี66ก็โดนหมื่นกว่าต้น
ครับ หมื่นกว่าต้น หมื่นกว่าต้นเกือบทุกแปลงเลยนะคุณออม
มันเล่นเอาชนิดที่มะนาว ยกลากขึ้นมาเลยครับ ใช่
เราทำยังไงครับตอนนั้นครับ
<laughs> ทำอะไรไม่ได้ครับตัดอย่างเดียว
ตัดทิ้ง
ตัดแล้วก็รอนอขึ้นมาใหม่
ตัดทิ้งแล้วก็รอ
นอ
หน่อสองหน่อสาม
ใช่ ใช่ก็ทำได้แค่นั้นนะครับ พี่น้องกล้วยหอมรู้ดี <laughs> เรื่องลมครับ
รู้ใจกันดีเลยใช่ไหมครับ
ใช่
คุณออมมีช่องทาง กระจายสินค้า กระจายผลผลิตของเรายังไงครับ
อันนี้ผมตัดส่งพ่อค้าคนกลาง เขาก็ไปกระจายเขาเอง ครับเขามีตลาดเขาอยู่ตลาดไทย ไปใต้ไปเหนือ ครับแล้วแต่ว่าออเดอร์เขาจะมา เราตัดแล้วก็เขามารอขึ้น
อ๋อ
หน้าสวน
เลย
จ่ายเงินนะครับ
ชั่งน้ำหนัก
จ่ายเงินปุ๊บรถออก อาทิตย์หนึ่งน่าจะ 3-4 คันรถได้
โอ้คันรถประมาณกี่ตันครับ
คันรถก็4 ตัน 3 ตันกว่า
ต่อคันนะ
ต่อคัน
โอ้ถ้าเขามา 3-4 คันนี้ก็อย่างต่ำก็ประมาณ
10 ตัน
10 กว่าตันได้
10 กว่าตันได้ครับ
รายได้อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับคุณออมครับ
ต่อไร่เนี่ย คิดต่ำๆเลยอะ 80,000 บาทได้แน่
80,000 ต่อไร่
80,000 บาท1 ไร่นะครับตีต่ำๆเลยนะได้แน่
ครับผม
80,000 บาท สูงสุด ที่ผมเคยได้ก็ ประมาณเกือบ 200,000
ต่อไร่นะครับ
ต่อไร่
โอ้โห
ถึงผมบอกว่าให้ปลูกเทศกาล มันจะต่างกันลิบลับเลยไหมพี่ ผล 200,000 กับ 80,000 อ่ะจะต่างลิบลับเลย ถ้าเราไม่ปลูกเทศกาลเนี่ย
จุดเด่นของผลผลิตของเรา
ผมคิดว่าผมยาวใหญ่นะพี่ อ้วน เนี่ยผมอ้วนตับแน่นอน นะครับผิวสวยยาวตีเฉลี่ยก็7 หวีอย่างแปลงนี้ ชุดที่แล้วซาจีนที่ผมตัดไปก็ตกเขือละ20-21 โลก็มาตรฐานผมก็มีประกวด งานของนิทายางอยู่นะครับก็ได้รางวัลมา ก็ได้มาตลอดแล้วครับ เอากล้วยนะไปแข่งกัน แล้วก็ให้คณะกรรมการ มาตรวจว่าของใครสวยของใครอะไรเงี้ยครับ ก็มีรางวัลติดมือมา
ผลงานการันตีของการใส่ใจของเรา
ใช่ ใช่ครับ
คุณออมเน้นเป็นผลผลิตใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือไม่ได้มีแบบว่าแบ่งสายพันธุ์แบ่งต้นพันธุ์จะเน้น
แบ่งสายพันธุ์นี่ผมจะแบ่งเฉพาะตอนที่จะ ทำแปลงใหม่ ถ้าอยู่ระหว่างทำผลอย่างเงี้ยผมจะไม่ขุดหนอ พอผลผลิตเราออกมาเนี่ยมันจะล้มง่าย อย่างถ้าเราไว้3 ปีไว้4 ปี เราคิดแล้วว่ามันไม่ไหวแล้ว เราก็ ถ่ายทิ้งแล้วก็เนี่ยขุดหนอขายแล้วก็ถ่ายปลูกใหม่
พูดง่ายว่าหน่อเนื้อเยื่อ
ใช่
คนที่ทำเกษตร ที่ยังไม่ประสบความสำเร็จหรือปลูกอะไรที่ยังไม่ประสบความสำเร็จอยากให้คุณออมบอกเป็นแรงบันดาลใจนะครับ
ครับ ก็ สำหรับพี่มือใหม่ถ้าสำหรับกล้วยเลยนะครับ ถ้าพี่ไม่ประสบความสำเร็จก็อย่าเพิ่งท้อ แล้วก็พยายามหาความรู้ จากในแอปพลิเคชันออนไลน์อ่ะตอนนี้ของเราเนี่ยเผยแพร่มาก ทั้งเรื่องการดูแล ทั้งเรื่อง ความใส่ใจเรื่องเทคนิคเล็กๆน้อยๆเงี้ย ในกลุ่มแอปฟ้าหรือว่าแอปสีดำเงี้ยผมก็มีลงคลิปอยู่บ้างก็แนะนำไปบ้างก็ถ้าพี่ท่านไหนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จก็พยายามศึกษา ค้นคว้า ด้วยตัวเองก่อนนะครับผ่านในแอปผ่านอะไรเงี้ยมันมีหลายคนมาบอกนะครับก็ สักวันหนึ่งก็ สำเร็จแน่นอนครับ ใฝ่รู้ใฝ่เรียนก่อนเอางี้ดีกว่าครับศึกษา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 ก่อนนะครับก็ประสบความสำเร็จแน่นอน
ชื่อสวนชื่ออะไรครับคุณออม
ส่วนโสพลธรรมวินิตครับ
ครับผมพิกัดอยู่ตรงไหนครับคุณออมครับ
ใช่ อยู่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีครับ
คนที่เห็นคลิปแล้วเนี่ยอยากจะมาเรียนรู้หรืออยากจะขอข้อมูลอยากเข้ามาชมสวนหรืออยากจะมาเก็บผลผลิตออมสามารถบอกเบอร์โทรได้ไหมครับผมคุณออมครับ
ได้ครับ 0855626184 ครับ
นั่นสำหรับคนที่
ใช่
สนใจอยากจะเข้ามาที่สวน
ครับ
มาชมสวนหรือมาดูผลผลิต
ครับ ครับ
หรืออยากจะมาขอความรู้เรื่องการปลูกกล้วยหอม
เข้ามาได้เลยโทรมาได้เลยครับผมยินดี ให้คำปรึกษา
โอ้โห อยากเวียนมาดูผลกล้วยที่แบบที่ว่าอันได้ <laughs> รางวัลอันดับหนึ่งเนี่ยครับ
ครับ
เนี่ยเป็นยังไงผลสวยแล้วก็ต้นสวยต้นสมบูรณ์มาก
ครับ
จากฝีมือการดูแลของคุณออม
ครับ
ขอบคุณคุณออมมากครับวันนี้ที่ให้เปิดโอกาสให้ช่อง
ครับ
เกษตรยั่งยืน byอ้ายขุนดอนได้เข้ามานำความรู้ประสบการณ์การปลูกกล้วยหอม
ครับ
ที่อำเภอท่ายาง
ครับ
สวนโสพลธรรมวินิต
ใช่ครับ
สุดยอดของเกษตรกรเมืองท่ายางครับ
<laughs> ครับ
การันตีด้วยรางวัล
ครับ
ขอบคุณคุณออมอีกครั้งครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ